แต่ว่าภาคกลางหรือว่าทั่วทั้งประเทศจะมีอาหารหนึ่งอย่างที่เช้าๆเรานิยมกินกันเป็นประจำนั่นก็คือปาท่องโก๋
ครับ
เพราะถ้าพูดถึงอาหารที่ติดชื่อแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยจริงๆมีหลายอย่างแต่ปาท่องโก๋นี่ก็ถูกจัดอันดับล่าสุดเหมือนกัน
อา อา นะครับ ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขายิ้มออกเลยครับ เขาบอกว่าพอถูกจัดอยู่ในอันดับโลกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ขายดีขึ้น
ใช่ค่ะหลังจากที่เว็บไซต์
อา
Atlas เนี่ยนะคะ Food Atlas เนี่ยเขามีการจัดอันดับปรากฏว่ามีคนไปต่อแถวแล้วก็ไปซื้อขายดิบขายดีพาไปดูหนึ่งตัวอย่างที่จังหวัดตรังว่าเขาขายดีขนาดไหนไปดูภาพกันก่อนค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทอดกันเป็นมือระวิงนะคะต้องคอยกลับคอยพลิกเพราะว่าลูกค้ามาซื้อตลอดเวลาปาท่องโก๋ก็ต้องทอดตลอดเวลาถ้าไม่กลับไม่พลิกก็อาจจะไหม้ได้นะคะแล้วก็ขายไม่ทันคนมากินกันเต็มร้านเลยค่ะร้านนี้เป็นร้านปาท่องโก๋ชื่อดังในเขตเทศบาลนครตรังค่ะเขาต้องช่วยกันทอดเพราะว่าลูกค้าแห่กันมานั่งทานเป็นจำนวนมากจนแน่นร้านแล้วก็เต็มทุกโต๊ะร้านนี้เปิดขายวันละสองรอบเท่านั้นนะคะก็คือช่วงเช้าและช่วงค่ำปรากฏว่าเต็มทุกรอบคุณผู้ชมลูกค้ามารอทานเมนูช่วงเย็นก็จะมีชาเย็นและปาท่องโก๋ตอนนี้กลายเป็นเมนูฮิตติดอันดับโลกเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศความหนาแน่นกันค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
นี่นะคะเรียกว่าทั้งช่วยทอดแล้วก็ลูกค้าก็เยอะด้วยตัวเจ้าของร้านเองบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะที่เมนูปาท่องโก๋และชาเย็นเนี่ยติดเทรนด์อาหารอร่อยอันดับโลกทำให้กระแสตอบรับดียอดขายก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากเดิมเนี่ยเขาใช้แป้งในการทำแต่ละวันอยู่ที่สามสิบกิโลกรัมตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมแล้วส่วนราคาขายปกติคู่ละห้าบาทคู่ใหญ่คู่ละสิบห้าบาทจากกระแสชาไทยปาท่องโก๋ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เมนูอื่นๆทั้งติ่มซำเส้นหมี่ซี่โครงหมูโจ๊กหมูโจ๊กปลาขายดีไปด้วยค่ะซึ่งร้านก็ไม่ได้มีการแค่ไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นนะคะปาท่องโก๋และติ่มซำของร้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นสูตรโบราณหาทานได้ยากในจังหวัดตรังตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบโบราณแบบนี้เนี่ยมีเพียงแค่สามร้านเท่านั้นค่ะ
มากครับภูมิใจมากครับ ดีใจมากครับ
วันนี้ ทั้งทั้งทั้งชากับปาท่องโก๋เนี่ยเหรอคะ
ครับ
ส่งผลต่อยอดความนิยมหรือเหมือนลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดอะไรต่างๆ
อ่าส่งผลมาส่งผลมากครับอ่าส่งผลอ่าอ่าตามยอดขายดีมากครับ
อา ส่วนลูกค้าหลายคนก็แบบนี้เลยครับ
ค่ะ
โอ้โฮโต๊ะก็เต็ม
โอ้โห
พอโต๊ะเต็มหลาย ๆ คนก็ต้องยืนรอคิวกันนะครับ บางคนรอไม่ไหวไง
ค่ะ
ก็เลยต้องซื้อกันกลับไปรับประทานกันที่บ้าน หรือว่าหลาย ๆ คนก็ยอมที่จะรอที่ร้านนะ เขาบอกว่า เอ่อร้านนี้เนี่ยหลายคนที่มาชิมเนี่ยมีเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดด้วยนะครับบอกว่าเขามาตามรีวิวในอินเทอร์เน็ตพอเห็นแล้วอยากจะมาทานปาท่องโก๋แล้วก็สั่งเครื่องดื่มชาเย็นรวมไปถึงติ่มซำด้วยพอได้ชิมเข้าไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าหลายๆคนติดอกติดใจนะเอาไปฟังเสียงของคนที่ไปชิมปาท่องโก๋ไปชิมชาเย็นที่ร้านนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ
กินกับปาท่องโก๋ค่ะ นี่เอาปาท่องโก๋ใส่ไปเลยแช่ลงไปอร่อยมาก
ค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นบ้างค่ะ อันนี้
เชิญเลยนะคะ เชิญเลยนะคะที่เนี่ยค่ะตั้งใจบินไปจากกรุงเทพมากินโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อันนี้ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะ
จริง
อืม
วันนี้ไปเที่ยวไอ้นั่นมา
แล้วแล้วรสชาติมันต่างกันไหมคะกับที่อื่นปลาท่องโกค่ะ
ต่างกันที่กรุงเทพเหรอ รสชาติที่นี่อร่อยกว่าเยอะ
ปาท่องโก๋นั่นเหรอคะ
ปาท่องโก๋ทั้งกาแฟเลย
อ๋อค่ะ
คนที่นี่ยังน่ารักเลยอ่ะ
มาเมืองตรังต้องลองติ่มซำค่ะ หมูย่างอร่อยมากค่ะ เมื่อเช้าทานแล้วค่ะ กรอบแล้วก็เดี๋ยวต้องมาลองปาท่องโก๋ จิ้มกับสังขยาเลยนะสังขยาไข่
สังขยาไข่อ่าเพราะว่าที่อื่นมันไม่เหมือนใครไงคะแบบว่าที่นี่มันจะเป็นแบบสังขยาไข่ที่อื่นจะเป็นแบบว่าเป็นสังขยาใบเตยหรือว่านมข้นอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มันแบบว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่น
อ๋อ น้ำจิ้มเด็ดด้วยสีแดง
ส้มเจือง
อ่าก็ยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยที่พอฮิตติดอันดับโลกแล้วก็มีคนเนี่ยสนใจไปกินกันมากขึ้นแต่ต้องเตือนกันสักหน่อยเพราะว่าทั้งชาเย็นแล้วก็ปาท่องโก๋เนี่ยเขาบอกว่าให้พลังงานสูงเหมือนกันนะครับอย่างชาเย็นหนึ่งแก้วเนี่ยจะให้พลังงานที่สามร้อยสิบเก้าแคลอรี่นะครับส่วนปาท่องโก๋หนึ่งคู่เนี่ยเขาบอกว่าให้พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแคลอรี่นะครับก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันแต่ทานได้แต่ว่าทานแล้วก็จำกัดจำนวนการรับประทานหน่อยแล้วก็ทานแล้วก็ไปออกกำลังกายกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ กับอีกหนึ่งทางเลือกเขาบอกว่ามีบางร้านอย่างแถวพุทธมณฑลดิฉันก็พูดอย่างนี้แหละว่าไม่กล้าทานกลัวว่าทานแล้วจะอ้วนเพราะว่ามีพลังงานสูงแคลอรี่สูงแล้วก็มาจากแป้งเขาบอกว่าอย่างที่พุทธมณฑลเนี่ยเขาเป็นร้านที่เขารีดน้ำมันออกให้ด้วยนะโอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจหรือใครจะดื่มชาเย็นก็สามารถ
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่ะ
request หรือว่าขอว่าขอเป็นความหวานน้อยๆ
อืม อ่า
อันนี้ก็จะช่วยได้ช่วยลดทำให้เราได้กินของอร่อยด้วยแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ อ่ะครับ
อ่ะมาดู